ถ้าวิ่งจริงจังก็เมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้ว จริงๆ ถ้าเริ่มกีฬาเลยนะครับ ก็เมื่อน่าจะประมาณ 25 ปีที่แล้วนะครับ ก็คือเริ่มเป็น นักกีฬาเพาะกายก่อนนะครับ ตอนอายุ 18 เล่นกีฬามาเรื่อยๆจนติดทีมชาตินะครับ จนได้แชมป์โลกนะครับในปี 2015 จริงๆมีหลายช่วงมากนะครับ ก็แต่เอาช่วงที่เริ่มวิ่งดีกว่านะครับ ตอนเริ่มวิ่งจริงๆก็คือเป็นช่วงที่เจ็บป่วยนะครับ ก็คือเป็นเนื้องอกที่ตับก้อน 14 เซนนะครับ ก้อนใหญ่มาก แล้วก็ผ่าตัดออกไป นะครับ แล้วก็ทำให้ไม่สามารถออกกำลังกายได้ถึง 6 เดือนเต็มๆนะครับ ตอนนั้นไม่มีกล้ามไม่มีเขาเรียกนะสุขภาพไม่ดีเลยนะครับ ทุกอย่างก็คือนอนติดเตียงเหมือนเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ อยากขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากขึ้นมาฟิตร่างกายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลยเริ่มที่จะ ก้าวออกมาวิ่ง ซื้อรองเท้าวิ่ง แล้วก็ออกมาวิ่ง ก็นี่ก็เป็นจุดเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งในชีวิตครับผม จริงๆนะครับก็คือเราคิดว่าเราเป็นคนที่แข็งแรงอยู่ก่อนแล้วนะครับ เพราะว่าเล่นกีฬามาทั้งชีวิตนะครับ แต่เมื่อเริ่มวิ่งครั้งแรกจริง ๆนะครับ ก็วิ่งได้แค่ 300 เมตร แล้วก็เหนื่อย คือจบแล้ว 300 เมตร อ้าวตายแล้วทำไมเรา อ่อนแออย่างนี้ ก็เลยรู้สึกว่า ต้องซ้อมแล้วนะครับ ต้องมีวิธีการที่เราจะทำให้เราเนี่ยวิ่งได้ดีขึ้นนะครับ ก็เลยจริงจังตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับผม อย่างแรกเลยนะครับก็ ให้ความฟิตนะครับกับร่างกายแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ว่าออกกำลังกายเนี่ยมันจะให้เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือนะครับได้ เปิดโลกของเรา ก็คือเวลาเราวิ่งเนี่ยเรามองเห็นธรรมชาติ เห็นผู้คนเห็น สิ่งต่างๆ มากมายนะครับ มันก็ทำให้มุมมองในชีวิตของเราเปลี่ยนไปเยอะ ลดอีโก้ในตัวเราเองลงเยอะ สมัยก่อนเราคิดว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นคนยิ่งใหญ่มากนะครับ แต่เมื่อเราออกไปวิ่งแรกๆเห็นอาม่าวิ่งแซงเราไปอ้าวเราเลยรู้ว่าจริงๆแล้วอะ โลกเรามีอะไรมากกว่านั้น สำหรับคนที่คิดนะครับว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถจะทำสิ่งใดได้ ไม่มีจุดมุ่งหมายในชีวิตนะครับ หรือมีจุดมุ่งหมายแต่คิดว่าตัวเองทำไม่ได้เนี่ย จริงๆอ่ะ เราอ่ะควรจะตั้งจุดมุ่งหมายหลักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มีจุดมุ่งหมายรองค่อยๆก้าวค่อยๆก้าวทีละก้าวนะครับ เราจะไม่ท้อนะครับ แล้วก็ทำให้มันสนุกขึ้นด้วยสำหรับนะครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เริ่มต้นจากศูนย์นะครับหรือติดลบเหมือนผมเนี่ย นะครับได้กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับกล้าที่จะออกมาทำอะไร แล้วก็อย่าทิ้งความฝันนะครับ ทุกคนทำได้ครับ